ฮัลโหล อยากจะช่วยเหรอ จริงๆ คนปานามาเขากินอะไรก่อน เราก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนนะคะ เราก็มาดูก่อนนะคะว่า โอ้ โอ้หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่น หัวหอม จะอร่อยไหม ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับส้มใน KaNy Story เช่นเคยนะคะ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ส้มจะมาทำ challenge กับตัวเองแล้วก็กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าในปีนี้ส้มว่าจะทำ challenge ก็คือการทำอาหารของ 50 ประเทศ อันนี้ก็คือ 50 ประเทศที่ random มาแล้วนะคะ แบบไม่ได้ 50 ประเทศในวิดีโอนี้วิดีโอเดียวนะคะ จะทุกอาทิตย์เราก็จะมาจับฉลากว่าเราจะได้ประเทศไหน แล้วก็เราก็จะไปทำอาหารประเทศนั้นๆด้วยกันนะคะ แล้วก่อนจะไปจับฉลากเราก็ต้องมาตัดไอ้พวกนี้กันก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูว่าคลิปนี้อาทิตย์นี้เราจะได้ประเทศอะไรนะคะ Say hi หน่อยลูก Hello Hello อยากจะช่วยเหรอ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องมาม้วนกันนะคะ แล้วเราก็จะไปจับประเทศแรกกันนะคะ ก็คือ เดี๋ยวงั้นส้มก็ขอตัวเป็นม้วนก่อนนะคะ นี่นะคะ ส้มก็ไปม้วนมาแล้วนะคะ ได้แค่นี้เลย แล้วเราก็จะมาจับประเทศแรกกันเลยนะคะว่า หวยจะออกประเทศไหน กลัว กลัว ให้เพื่อนๆดูก่อน ปานามานะคะ ปานามา เอาจริงๆ คนปานามาเขากินอะไรก่อน เราก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนนะคะว่า พี่ๆปานามา ประเทศปานามาเขากินอะไรเอ่ย เราก็จะไปทำอาหารของประเทศปานามานะคะ เราก็จะไปถาม Google ก่อนนะคะว่า ปานามาเขา กินอาหารอะไรก่อน เขา อาหารปานามาเขาทำยังไงก่อน ไปอะไรคะ ปานามาฟูดนี่เลย เขา อู้ อู้ Top 25 Food of Panama เราก็มาดูก่อนนะคะว่า โอ้ โอ้ ทำอะไรดีอะ เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าปานามาเขาทำอาหารแบบไหนเขากินอาหารประเภทไหน แล้วก็เพื่อนๆก็ติดตามนะคะว่าส้มจะทำอะไรออกมานะคะ ว่าจะกินได้ไหมจะทานได้ไหมจะหน้าตาดีแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ส้มก็ออกไปซื้อของมาแล้วนะคะ นี่ก็ยืนอยู่ในครัวแล้วเดี๋ยวส้มจะให้ดูนะคะว่าส้มไปซื้ออะไรมา นี่ก็คือ ของที่เราจะมาทำ อาหารของประเทศ ปานามานะคะ ก็มีเนื้อ ฟักทอง มันหวาน แล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็กล้วยสองลูก แล้วก็มีหัวหอมใหญ่ พริกหยวก แล้วก็ ชีนะคะ1กรัม แล้วก็มีข้าวโพดสองฝัก งั้นเราก็ ไปเริ่มทำเมนูกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาดีไหม
ส้มก็จะเริ่มหั่นผักก่อนนะคะ เนี่ยส้มไปหา วิธีทำมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าอันดับแรกต้องหั่นผักทุกชนิดก่อนนะคะ งั้นเราไปหั่นผักกันก่อนเลยค่ะ กระเทียม5กลีบนะคะ นี่กระเทียมเราก็ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่น หัวหอม เราต้องทำให้มันเล็กที่สุด ก็ได้หัวหอมของเรามาแล้วนะคะ
เขาบอกว่าให้หั่นเป็นชิ้น เราก็จะหั่นเป็นชิ้น เราก็ตัดทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเขาบอกว่า ให้ น้ำมันมะกอก แล้วก็ให้ผัดกระเทียมกับ หัวหอมใหญ่เข้าด้วยกันนะคะ เราก็มาทำเลย เราก็จะใส่กระเทียมของเราลงไปนะคะ แล้วก็เนื้อของเรานะคะ แต่เท่าที่ส้มอ่านมามันก็ไม่ได้ทำยากอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะอร่อยไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็มันก็จะใช้เวลานานนิดนึง เพราะมันก็จะเป็นการตุ๋นเนื้อนะคะ แล้วก็ แต่เราก็จะใส่เขาบอกว่าหลังจากนี้เราก็ต้องใส่ พริกหยวก แล้วก็น้ำสต๊อกของเรานะ เคี่ยว 30 นาทีก่อนนะคะ เราก็จะใส่ พริกหยวกของเราลงไปนะคะ แล้วก็ผักชีครึ่งหนึ่งนะคะ เขาเรียกผักชีเนาะไม่รู้ ต๊อกของเราใส่ลงไปนะคะ 30 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะใส่ พวก มัน แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็ ฟักทองลงไปนะคะ ค่ะครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วเราก็จะใส่ส่วนที่เหลือลงไป แล้วก็เราก็จะ ตุ๋นแล้วก็ต้มตุ๋นต้มอีก ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เสร็จกินได้ นี่หน้าตาก็จะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวส้มก็จะใส่พวก มันฝรั่ง ข้าวโพดของเราลงไปนะคะ ไม่รู้เหมือนกันจะอร่อยไหม เทน้ำสต๊อกที่เหลือใส่ลงไปนะคะ หน้าตาก็จะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ หน้าตาของอาหารเราก็ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะให้สเวนมาลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหมแบบ ส้มก็ยังไม่ได้ชิมนะคะว่ามันจะอร่อยไหมแบบว่าไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ อาหารของปานามานะคะเขาเรียกว่าอะไรนะซันโคโชอะไรประมาณนี้นะคะ ปกติก็ใส่ไก่หรือใส่เนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่เราเลือกเป็นเนื้อหมูไม่ใช่ค่ะเนื้อวัวนะคะ งั้นเราก็มาลองชิมกันเลยนะคะ
Okay.
Probieren.
Okay.
Ja. เราพวกเราทานกับข้าวนะคะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
Kürbisse. Sehr gut.
มันอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นพวก ความหวาน ความหอม ความมันของผักต่างๆ ของพวก ของ ข้าวโพดของฟักทอง มันจะหวานอร่อยกลมกล่อมมากค่ะ ไม่ไปลองทำดูนะคะ อร่อยมากค่ะ อืม อืม
Mm.
อืม
Sehr gut. Wirklich
อืม
einfach, aber gesund und lecker.
อืม
Weil alles das, was du jetzt hier reingemacht hast, Kartoffeln,
Ja.
Mais, Kürbis, Paprika, oder?
Mhm. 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 Danke. Mhm. Fleischlos Salat.
Das kannst du gerne öfters machen.
สเปนบอกให้ทำบ่อยๆ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าอาหารของประเทศอะไรที่เราจะจับได้นะคะ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ